มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย
ลงไปลงไป
บัมคันที่ไอ้อัปเปอร์ขี่ด้วยนะ
แน่ๆบัมยูอยู่เอา
รอไอ้ยู
ยูข้างนี้ดิยูนี่ยูนี่
เอามาขึ้นมาเอาอยู่ แต่งหนึ่งแล้ว
ยิงโดน
อีโวยังแตกเอาอีโวก่อนอีโวไอ้อัปเปอร์เอาอัปเปอร์ก่อน
กูยิงโดนด้วยเมื่อกี้กูภูมิใจแล้วเมื่อกี้นี่
สั่งลงแล้ว
มันลงมันลงมันลงเล่นเลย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 
ไป
เปื่อยตัด
ยืนอะไรอย่างนั้นวะ
รวมเล่นรวมเล่น
นั่งลงไปเล่นกับเพื่อน
เล่นเลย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  เล่นเลยมึงไม่ต้องกลัวมึงเล่นเลยมึงคอไปเลยมึงอย่าไปกลัว
ตายเหี้ย
ตาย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 เอาไปได้ป่ะเอาไปได้ป่ะ
ตายสัตว์
สวยมึงแทงมึงแทงตายแล้วมึงเข้ามามึงเข้ามาเฮ้ยเพื่อนโดนเยอะเพื่อนโดนเยอะข้างๆตาตีนไว้
เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยออทิสติกไอ้สัตว์
ไอ้ทำเหี้ยอะไรพี่หมีทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยออทิสติก
ทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไรไอ้ตัด
แล้วมันคุยอะไรไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรไอ้ตัดเป็นเหี้ยอะไรไอ้
อยากมีบทเหรอมึงอะ
มึงอยากมีบทไอ้ตัดไอ้เด็กเหี้ย
จอก
ไอ้หนูเมื่อกี้ร้อนอ่ะร้อนจังเลย
เฮ้ยสีดำอย่าหายดิ
คุยบ้ากูดิโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์โง่ชิบหายไอ้เหี้ยสัตว์
มึงทำอะไร
มึงไหวไหมไอ้สัตว์มึงไหว
มึงทำอะไรพี่มีด
ตัวดิไอ้สัตว์ นี่ไงไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ชุบเหี้ยอะไรชุบโง่โง่
เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์กระจอก
มึงทำเหี้ยอะไรโดนกูควายเหี้ย
เหี้ยแล้วไปนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกคุยดูดิคุย
ตัวชุบดิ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 
เหี้ยกระจอกเวทกระจอกไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่ไหวครับพี่ไม่ไหวครับพี่ไม่ไหว
โง่เหี้ยโง่ชิบหาย
ไอ้เหี้ยเล่นโคตรมั่วเพื่อน
ไอ้สัตว์พวกกูกลืนจัดเหี้ยพวกกูกลืนจัดเหี้ยมึงไหวปะมึงไหวปะจักรพรรดิอันดับหนึ่งได้แค่นี้ไอ้เหี้ยจักรพรรดิอันดับหนึ่งได้แค่นี้ไอ้จักรพรรดิอันดับหนึ่งได้แค่นี้ไอ้เหี้ยโง่จัดโง่จัด
มึงเอามันไปเลย
อันดับหนึ่งมันโนมันโนเหี้ยมันโนมันโน
มึงเอามันไปเลย มึงขึ้นรถตอนนี้อุ้มขึ้น
เฮ้ยมึงยัดอย่ามัดมั่วดิไอ้เหี้ย
บอกว่าให้เอาไปเลเบลเอาไปเลเบล
เว้ยยัดโคตรมั่ว
ไปชุบพี่หมีหน่อยดิ ชุบพี่หมีหน่อย
เดี๋ยวชุบให้อย่าไปเดินวนดิ
อันดับหนึ่งเหรอ
สวยจัดสวยจัดตัดสวยจัดด้วยพี่ชาย
สวยไอ้เหี้ย
ชุบโยกูชุบโยตัวนี้ชุบโย
เหี้ย
ไปกรุ๊ปเล่นตัวลบข้างบ้านมันลงข้างบ้านมันเล่นข้างบ้านดิ
มาดิ
ลงเลยลงเลยลง
โอนนะ
ยิงให้กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้มาดิลงดิ
ฮัลโหลโดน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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูอยู่ดิ
ยัดเลยยัดเลย
เพื่อนไปดิ
พี่ยิงบนรถหน่อยยิงบนรถยิงบนรถ
ตามไม่ได้ไปแล้วคืนแล้วใช่ปะ
เพื่อนโดนคาตีนเนี่ย
เกินไอ้เหี้ยเกินไปแล้วไอ้เหี้ยมึงควรจอดได้แล้ว
มันตายเยอะมันตายเยอะอุ้มมันไปอุ้มมันไปอุ้มมันไปให้หมดอุ้มมันไปให้หมดมันตายเยอะ ฟังกูอุ้มมันไปอุ้มมันไปมีเท่าไหร่อุ้มมันไปให้หมด
โคตรกากไอ้เหี้ย
มีเท่าไหร่อุ้มมันไปให้หมดฟังกูมึงฟังกูไอ้เหี้ยมึงเลิกทัวร์กันไม่ต้องด่าไม่ต้องบัฟเอาศพมันไป
ยิงไว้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 
ไก่ดำซีพีคุณ
มียากระตันกินเลยนะมียากระตันอ่ะยิงไว้ยิงไว้ใส่กรอบให้หมดใส่กรอบให้หมดอุ้มคาตีนนะแทงได้
โคตรเอ๋อเหี้ย
คาตีนไว้
เอ๋อยังวะ
เฮ้ยไปมึงแอบใครเล่นหน่อยเฮียมึงแอบใครเล่น
เอาเพื่อนไปชุบดิ
เบาอ่ะมึงแอบ
เอาเพื่อนไปชุบดิ
ด้วย
ควาย
จะเป็นตัวหลุดแล้วเนี่ย
เหมือนควายปั๊บไม่ได้สัตว์ พี่ตำรวจเอาดิ
อุ้มอยู่นะอุ้มอยู่
ดูดิเพื่อนเป็นตัวหลุดเยอะเลย
กินนี่กูเอง
ต่อ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดใคร
ไอ้เหี้ยตำรวจมาไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยเอ้ย เออแล้ว เออแล้วพี่ของผมเออแล้วผมเออแล้ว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 
เฮ้ยมะพร้าวดิมะพร้าวดิไอ้เหี้ยเพื่อนโดน
เออแล้วครับคุณตำรวจเออแล้วครับคุณตำรวจเออแล้ว
ครับมันต่อเลยครับมันต่อเนี่ย
แล้วเหี้ยอย่าจับกูเลยดิมันเออแล้วดิมึงอย่ามาเอากันเลยกูเลยดิ
ใครกระเด็นออกรถ